ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนานย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย คุณเขาสายน้ำรู้เห็นเป็นพยานผ่านการเวลาที่รินไหล ผ่านพ้นค้นพบ วิถีแตกต่างทั่วทิศ ถิ่นทางไกลไกล เปลี่ยนแปลง
นานแค่ไหนแล้วหนอ ที่ผมไม่ได้พาตัวเองออกมาสัมผัสกับบรรยากาศของความเป็นจริงของธรรมชาติ
แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไปเจอ
ความจริงที่อยู่นอกจากโลกโซเชียลมีเดีย ความเป็นคนสายตาเลือนราง ที่คนทั่วไปอาจดูเหมือนไม่พิการ แต่จริงๆคือพิการ
ผ่านความมืดมิด ที่ถูกปิดบังไว้
ผมมักล้อตัวเองว่าเป็นคนครึ่งๆกลางๆ
จด
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าความครึ่งๆกลางๆ จะเป็นปมด้อยอะไรนะครับ
แห่งความคิด กำเนิดภูมิปัญญาประเพณี
บางหนผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นกำไร เหมือนผมก้ำกึ่งอยู่สองโลก โลกที่พิการ กับโลกที่ไม่พิการ
คุณเขาสายน้ำรู้เห็นเป็นพยานผ่านกา
สำหรับผมความก้ำกึ่งก็มีเสน่ห์ดีออกครับ เหมือนเช่นการได้มาที่นี่
ผ่านพ้นค้นพบ
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
แตกต่าง
เป็นสถานที่ที่ออกจะดูก้ำกึ่งในหลายๆเรื่อง
ไกล
โดยเฉพาะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวทั้งอาหาร และตำนานของน้ำผัก
มองบันทึกตำนานใหม่แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไปเจอมา
ครับหนุ่มแฮกของเราหลงเสน่ห์ความก้ำกึ่งของเมืองด่านซ้ายเขาเต็มเป่าแล้วล่ะครับ และความก้ำกึ่งของเมืองด่านซ้ายที่แฮกว่านั้น คือประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่ก้ำกึ่งกันระหว่างเหนือและอีสาน เหนือก็ไม่ใช่ อีสานก็ไม่เชิง ความก้ำกึ่งที่ว่านี้สะท้อนมาในทุกวิถีของชีวิต โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ทางด้านอาหารและพิธีกรรม
ผมคิดว่ามันมีเอกลักษณ์หลายอย่างเนาะถ้าเรามองว่าจังหวัดเลยเป็นหนึ่งในจังหวัดของอีสานใช่ไหมก็จะคิดว่าอาหาร ด่านซ้ายหรืออาหารเลยก็น่าจะมีลักษณะคล้ายๆอาหารอีสาน ต้องมองแบบนี้ว่าพื้นที่ตรงนี้เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมไปจนถึงกับพื้นที่ในชัยบุรีซึ่งรับอิทธิพลอาหารมาจากราชสำนักหลวงพระบางเพราะฉะนั้นอาหารด่านซ้ายเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกับอาหารหลวงพระบางค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งตอนที่ราชสำนักหลวงพระบางโดนกลุ่มจีนฮ่อหรือพวกโจรฮ่อบุกหลายคนในราชสำนักหลวงพระบางเนี่ยก็ล่องเรือลงมาทางนี้มาที่ปากลายและบางส่วนเนี่ยมาจนถึงแม่น้ำโขงแล้วต่อเข้ามาทางแม่น้ำเฮืองเนาะมาตั้งรกรากอยู่ในเมื่อ100 กว่าปีก่อนเพราะฉะนั้นอิทธิพลของอาหารราชสำนักหลวงพระบางเนี่ยมันก็เลยยังปรากฏอยู่แถบนี้นะครับการทำอาหารแบบลาวหลวงพระบางเนี่ยยังมีให้เห็น ซึ่งน่าสนใจมากว่าเรา เราสามารถที่จะค้นหรือสามารถที่จะโยงใยไป นะครับความสัมพันธ์ระหว่างอาหารด่านซ้ายอาหารปากลายอาหารแก่นท้าวอาหารท่าลี่อาหารในละแวกนี้ทั้งหมดเนี่ยครับซึ่งมันเป็นลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างออกจากอาหาร ถัดลงไปอย่างเพชรบูรณ์หรือยาวลงไปจนถึงขอนแก่น นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วชุมชนเวิ้งตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมาก ผมคิดว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งเรากำลัง รวบรวมอยู่ อย่างเช่นเราพบต้นผักสะทอนในเมนูเนี่ยเก่าแก่ที่สุดเมื่อไหร่หรือว่าไอ้ความเชื่อที่ว่าคนแถวนี้เนี่ยต้มน้ำผักสะทอนเพื่อใช้แทนน้ำปลาร้าเนี่ยจริงหรือไม่จริงเพราะว่าถ้าเรามาดูเนี่ยแม่น้ำหมันนี่ก็มีปลาเยอะเนาะเพราะฉะนั้นการขาดแคลนปลาในการทำปลาร้าเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้น่าจะเป็นไปได้ว่าการทำน้ำผักสะทอนเนี่ยเพราะว่าค้นพบรสชาติซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งสามารถใส่ในแจ่วใส่ในแกงบางอย่างแล้วเป็นรสชาติแบบที่คนไทยด่านที่เราเรียกกันคือคนด่านซ้ายเนี่ยนิยมกินมากกว่าที่จะมาใช้ทดแทนการทำน้ำปลาร้าผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ต้องสำรวจกันเนาะในเชิงภูมิทัศน์อาหารของด่านซ้ายอย่างไปคุยกับพื้นในพื้นที่เนี่ยคนแถบนี้เนี่ยกินขนมจีนเนี่ยเส้นสดมาตลอดไม่เคยกินขนมจีนแบบลมสักลมเก่าที่เป็นเส้นแห้งที่ตอนนี้ขายแม้ปัจจุบันนี้เราเข้าร้านขนมจีนก็ยังพบร้านหลายๆร้านที่ยังใช้วิธีบีบขนมจีนแบบเส้นสดอยู่ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าสนใจ ชุมชนในด่านซ้ายเนี่ยยืนยงหรือว่าเติบโตควบคู่มากับแม่น้ำหมันก็จะเห็นว่าเรายังมีกังหันวิทน้ำอยู่เนาะหลายที่เลยซึ่งเดิมเนี่ยกังหันวิทน้ำเนี่ยเป็นนวัตกรรมหรือประดิษฐกรรมที่อยู่คู่เคียงกับคนไทยด่านหรือด่านซ้ายมาเป็นเวลานานระบบการจัดการน้ำของด่านซ้ายเนี่ยมีความใกล้เคียงกับระบบการจัดการน้ำแบบฝายหรือเหมืองฝายของทางเหนือมันก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยชุมชนด่านซ้ายมีความเป็นพื้นที่เมืองหรือพื้นที่ทางเหนือหรือมีความอัตลักษณ์แบบคนเมืองค่อนข้างมากถ้าลงไปถึงหล่มเก่าหรือหล่มสักนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลของ อีสานแล้วหรือว่าวัฒนธรรมของล้านช้างตรงนั้นแล้ว
แหมมีหรือที่หนุ่มแฮกจะพลาดเมื่ออาจารย์ต้นพูดถึงเรื่องกังหันวิทย์น้ำโบราณ แฮกก็เลยสนใจใคร่รู้และได้เดินทางตามไปดูล่ะครับงานนี้ แต่หาไม่ยากหรอกครับเพราะริมลำน้ำหมันในด่านซ้ายนั้นยังมีปรากฏให้เห็นชาวนาริมน้ำหมันในบางพื้นที่ ยังคงใช้กังหันนี้ทดน้ำเข้านาซึ่งชาวบ้านเรียกว่าพัดทดน้ำ พัดทดน้ำนี้นั้นเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของเครือข่าย ซึ่งมีต้นทุนจากวัสดุธรรมชาติราคาถูก สามารถใช้งานได้ 1-2 ปี เหมาะที่จะใช้ในช่วงน้ำมันแพงอย่างนี้เหลือเกินครับ กังหันนี้สะท้อนวัฒนธรรมที่โดดเด่นของด่านซ้าย อย่างที่อาจารย์ต้นว่าไว้ คือด่านซ้ายมีวัฒนธรรม การจัดการลำน้ำแบบเหมืองฝาย มีแกนนำชุมชนเป็นคนดูแลความเรียบร้อย แบบในภาคเหนือ ซึ่งต่างจากการจัดการน้ำและผืนนาของภาคอีสานในพื้นที่อื่นๆ ซึ่งมักจัดการกันเป็นบิ้งนา พื้นที่ใครคนนั้นต้องจัดการเอง แฮกนั้นดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษที่ได้สัมผัสกังหันโบราณ เพราะในดวงตาของเขาเห็นเพียงเป็นวงจางๆ แต่เมื่อได้สัมผัสจึงรับรู้และได้ฟังรายละเอียดกลไกการทำงาน จึงยิ่งทึ่งในภูมิปัญญาชาวบ้านที่ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมในการหาอยู่หากินได้อย่างสอดคล้องกับภูมินิเวศ
ครับ ก็ต้องขอบคุณคนที่พาผมมาชมกังหันน้ำโบราณท่านนี้ ผู้ใหญ่อรชัยโพธิปัตย์ ซึ่งเป็นคนหนุ่มที่เกิดเติบโตรักและภูมิใจในฐานถิ่นดินแดนด่านซ้ายของตนยิ่งนัก นอกจากจะพาผมมาชมกังหันโบราณ และเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับด่านซ้ายแล้ว ผู้ใหญ่ยังพาทัวร์ไปสัมผัสกับอาหารพื้นบ้านของด่านซ้าย ทำให้ผมทั้งอิ่มท้องและอิ่มสมองมากๆเลยครับ ผู้ใหญ่บอกว่าคนด่านซ้ายยังมีวัฒนธรรมการรวมหมู่สูง ทั้งที่สะท้อนจากเรื่องการจัดการน้ำจากกังหัน ทั้งจากการกิน
คือคนด่านซ้ายเนี่ยการหาอยู่หากินเนี่ยก็อิงกับลำน้ำหมัน ซึ่งเป็นลำน้ำสายหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของการกินเนี่ย ก็จะเน้นเรื่องการกินแบบสามัคคี กินกันแบบรวมกลุ่มรวมญาติ ใครมีแกงใครมีซัวก็มากินรวมกัน กินกันแบบผูกมิตร คุยกันสารทุกข์สุขดิบของแต่ละคนแต่ละวัน กินแบบแบ่งปัน แบ่งปันก็คือทำแกงหม้อใหญ่หม้อหนึ่งนะครับ แล้วก็แบ่งให้ญาติที่อยู่ข้างบ้าน ไม่ใช่ญาติแท้ๆเครือญาติที่อยู่ข้างบ้านกัน ก็คือการกินแบบแบ่งปัน แล้วก็ในส่วนของการอยู่ร่วมกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในอดีตนะครับ
ครับ เมื่อใครๆต่างก็พูดถึงแต่อาหารพื้นบ้านเมืองด่านซ้าย ผู้ใหญ่อรชัยก็เลยอาสาพาหนุ่มแฮกไปชิมเสียเลย ทั้งขนมจีนเส้นสดที่มีการทำรูปแบบของเส้นไม่เหมือนที่อื่น ทั้งส้มตำที่เต็มไปด้วยเครื่องทรงมากมาย อย่างที่เรียกกันเป็นภาษาพื้นถิ่นว่า ส้มตำดอกแดก หรือถ้าให้เข้าใจง่ายก็คือส้มตำที่ใส่ขนมจีนเส้นสด แต่เส้นสดที่ว่านั้นเป็นการทำและบีบสดๆตรงนั้น มีรูปร่างของเส้นเหมือนลอดช่องสิงคโปร์อย่างที่เห็นครับ มีข้อควรระวังนิดหน่อยสำหรับคนพิการทางสายตาอย่างแฮก คือเวลาทานอาหารผู้ร่วมวงหรืออยู่ข้างๆจะต้องแจ้งให้เขาทราบเป็นระยะว่าอาหารอยู่ตรงไหน จานที่อยู่ข้างหน้าคืออะไรมีรสชาติอย่างไร เพราะเขาไม่สามารถมองเห็นสีสันและตักอาหารได้ถูกหากไม่แจ้ง อาจทำให้เกิดอันตรายกับคนพิการได้ครับ
ครับตั้งแต่วันแรกที่มาถึง และทุกๆวันที่ผมเดินทางไปด่านซ้าย ไม่มีมื้ออาหารมื้อไหนเลยที่ผมไม่ได้ยินเขาพูดถึง น้ำผักสะทอน เขาว่ากันว่าเป็นน้ำปรุงรสที่คนด่านซ้ายใช้ภูมิปัญญาถ่ายทอดและรับกันมาตั้งแต่โบราณ เป็นเสมือนของดีที่ติดไว้ทุกครัวเรือน
สะทอนเป็นพันไม้ท้องถิ่นเป็นไม้ยืนต้นใน1ปีระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนมีช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่สะทอนจะแตกยอดอ่อน ชาวด่านซ้ายจะเก็บใบสะทอนมาเตรียมไว้เป็นเครื่องปรุง โดยนำใบอ่อนของต้นสะทอนหมักในน้ำสะอาดก่อนนำไปต้ม เคี่ยวจนได้น้ำที่มีสีน้ำตาลไหม้มีความหอมหวานเค็มที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร คำพูดติดปากของชาวด่านซ้ายมักพูดว่ากินอะไรก็ไม่อร่อยถ้าไม่ได้ใส่น้ำผักสะทอน
คือเป็นวัฒนธรรมรากฐานของคนด่านซ้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่ไหนก็มีส่วนผสมของน้ำผักสะทอนนะตั้งแต่น้ำพริกการทำแกงปิ้งย่างบางที่ก็ยังหมักน้ำผักสะทอนเลยการกินน้ำผักสะทอนอยู่ในรากฐานของความเป็นคนด่านซ้ายนะครับผมว่าอย่างนี้นะ การกินที่ กินด้วยกันเยอะๆกินด้วยกันแบบพี่แบบน้องก็คือคนด่านซ้ายจะเป็นอย่างนั้นครับ
นี่แหละครับ รูปร่างหน้าตาของเจ้าผักสะทอนเป็นอย่างนี้ หนุ่มแฮกไม่รอช้า ต้องเข้าไปสัมผัสให้รู้ว่าเป็นอย่างไร แต่ครั้นแฮกจะลองกินสดๆไม่ได้นะครับ พี่เขาบอกว่าต้องเอามาหมักก่อนเท่านั้น
น้ำผักสะทอนมีในทุกเมนูจริงๆครับ พี่ๆกลุ่มแม่บ้านด่านซ้ายทำเมี่ยงด้วยผักออร์แกนิกให้ผมลองทาน และยังต้องมีน้ำผักสะทอนเป็นเครื่องปรุงรส และผมเองก็ชักจะติดใจรสชาติและกลิ่นของอาหารที่มีส่วนผสมของเจ้าน้ำผักสะทอนนี้ไปด้วยคนแล้วล่ะครับ
ผมคิดว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งเรากำลัง รวบรวมอยู่ ว่าอย่างเช่นเราพบต้นผักสะทอนในเมนูเนี่ยเก่าแก่ที่สุดเมื่อไหร่ หรือว่าไอ้ความเชื่อที่ว่า คนแถวนี้เนี่ยต้มน้ำผักสะทอนเพื่อใช้แทนน้ำปลาร้าเนี่ยจริงหรือไม่จริง เพราะว่าถ้าเรามาดูเนี่ยแม่น้ำหมันนี่ก็มีปลาเยอะเนาะเพราะฉะนั้นการขาดแคลนปลาในการทำปลาร้าเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ น่าจะเป็นไปได้ว่าการทำน้ำผักสะทอนเนี่ยเพราะว่าค้นพบรสชาติซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสามารถใส่ในแจ่วใส่ในแกงบางอย่างแล้วเป็นรสชาติแบบที่คนไทยด่านที่เราเรียกกันคือคนด่านซ้ายเนี่ยนิยมกินมากกว่าที่จะมาใช้ทดแทนการทำน้ำปลาร้า
ความเลื่องชื่อของน้ำผักสะทอน และอาหารอันมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของด่านซ้าย ทำให้เชฟโน้ตหรือคุณอาทิตย์สโมสรเชฟที่มีชื่อเสียงระดับโลก ต้องลงมาเสาะหาความจริง และทดลองนำเมนูอาหารที่มีน้ำผักสะทอนไปใช้ทำอาหารฟิวชั่นในระดับสากลเลยทีเดียวครับ
ในความเป็นจริงเราอาจจะมองว่าด่านซ้ายเป็นภาคอีสานในลักษณะอาหารที่มันออกมามันไม่ใช่อาหารอีสานขนาดนั้นมันมีอิทธิพลของลาวแล้วก็มีอิทธิพลของ ล้านช้างอยู่ ก็คือของภาคเหนือที่มาผสมกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลย อาหารที่เป็น อาหารพื้นถิ่นมันจะสะท้อน วัฒนธรรมของสองที่ในประเทศนี้เครื่องปรุงที่เป็นซอสที่ทำจากใบไม้มันไม่ได้มีเยอะ ขนาดนั้นเอาเข้าจริงที่เป็นที่รู้จักก็คือไอ้น้ำผักสะท้อนอันเนี้ย
ครับด่านซ้ายไม่ได้มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์อาหารที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เท่านั้น สิ่งที่ก่อสร้างเมืองนี้ขึ้นมาคือสายสัมพันธ์ การถ่ายเทแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาและสายสัมพันธ์ระหว่างไทยลาว โดยมีพระธาตุสีสองรักที่หนุ่มแฮกมาสักการะอยู่นี้เป็นประจักษ์พยาน
เวลาเรามาด่านซ้ายทุกคนจะเข้าไปสักการะพระธาตุศรีสองรักเนาะและพระธาตุศรีสองรักเนี่ยเราก็มีตำนานเล่ากันว่ามันเป็นเหมือนเส้นปักปันเขตแดนพูดง่ายๆเนาะเป็นหมุดปักปันเขตแดนว่าราชสำนักสยามกับราชสำนักล้านช้างเนี่ยหรือราชสำนักของลาวเนี่ยมาเจอกันตรงนี้เนาะแล้วไม่มีการทำศึกยุติ กันจะเป็นพันธมิตรกันนะครับช่วยกันในการปราบปราม ศัตรูซึ่งตอนนั้นก็มีศัตรูมาจากพม่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เห็นถึงการมิกซ์กันแสดงว่า คือมีพื้นที่มีเรื่องเล่าว่าราชสำนักสยามก็ส่งคนมาร่วมสร้างเจดีย์ศรีสองรักแล้วก็ยังตั้งบ้านเรือนหรือมีพื้นที่หรือมีคนอยู่ในพื้นที่เพื่อดูแลนั้นพิธีกรรมเนี่ยของแม้แต่พิธีกรรมการทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับเจ้าพ่อกวนที่นี่ซึ่งเป็นพิธีกรรมใหญ่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวเล่าว่าเป็นการรวมตัวกันระหว่างข้าราชบริพารของคนในพื้นที่เนาะซึ่งยังถูกทิ้งไว้ให้ได้ดูแลพระธาตุศรีสองรักเพราะนั้นการจัดพิธีกรรมเกี่ยวกับเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยซึ่งเป็นพิธีกรรมใหญ่เนี่ยคือการบูชาบรรพบุรุษนะครับซึ่งดูแลพระธาตุศรีสองรักมาเป็นเวลานานแล้วก็มีการส่งบรรพบุรุษเหล่านั้น
ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมา ผ่านเวลาเนิ่นนาน ย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย
ถือเป็นมงคลของชีวิตเลยล่ะครับ ที่ได้มาสักการะพระธาตุศรีสองรักแห่งนี้ และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงไร ความเชื่อ ความศรัทธาของชาวไทด่าน หรือคนด่านซ้าย ที่มีต่อองค์พระธาตุไม่เคยลดน้อยลงเลย ยิ่งในช่วงที่ชีวิตต้องพบกับมรสุมจากการระบาดของโควิด-19 อย่างนี้ ดูเหมือนว่าการได้มากราบไหว้ และมอบความศรัทธาให้กับความเชื่อ จะช่วยเยียวยาให้กับผู้คนได้เป็นอย่างดี
ในแต่ละวันจะมีชาวบ้านมาแสดงความเคารพต่อพระธาตุ ด้วยการทำต้นผึ้งหรือเทียนหล่อเป็นรูปดอกไม้อย่างที่เห็นอยู่นี้ มาถวายพระธาตุไม่ขาดสายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ คนหนุ่มสาวหรือเด็กน้อย ต่างขมีขมันในการช่วยกันทำต้นผึ้งอย่างเต็มที่ จากนั้นก็นำต้นผึ้งนี้ไปสักการะที่ฐานของพระธาตุ และมีความเชื่อว่าไม่ควรใส่เสื้อผ้าสีแดง เพราะเป็นสีแห่งเลือดเนื้อและสงคราม ซึ่งตรงข้ามกับเจตนารมณ์ในการสร้างพระธาตุ อันหมายถึงความปรองดอง ผูกพัน และรักษาสัจจะพันธสัญญาว่าจะสมานมิตรที่ดีต่อกันระหว่างไทยลาวเสมอไป
ผ่านพ้นค้นพบ วิธีแตกต่างทั่วทิศ ถิ่นทางไกลไกล เปลี่ยนแปลงมุมมองบันทึก ตำนานใหม่แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไปเจอมา แผ่นดินทองพื้นดินไทยที่เกิดมา
แน่นอนครับมาด่านซ้ายสิ่งที่ลืมไม่ได้คือ เทศกาลผีตาโขน หลังจากที่งดจัดมาถึง2ปี เพราะสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 มาจัดกันอีกทีปีนี้ก็เลยคึกคักมากเป็นพิเศษ ผมเองได้แต่ติดตามและแอบสังเกตการอยู่วงนอกรับรู้ความหมายที่เปลี่ยนแปลงเลื่อนไหลไปตามประวัติศาสตร์อยู่เงียบๆ
ครับ ประเพณีผีตาโขนที่ด่านซ้ายเป็นประเพณีที่โด่งดังไประดับโลก เพราะมีการปรับเอาความเชื่อและการละเล่นให้สอดคล้องกับยุคสมัย จากเดิมอาจมีความเชื่อทางศาสนาและสังคมเกษตรกรรม ที่เชื่อว่าผีตาโขนเพี้ยนมาจากคำว่า ผีตามคน เพราะมีความเชื่อทางพุทธศาสนาว่า เมื่อถึงเวลาประกอบงานบุญใหญ่ในหมู่บ้าน ช่วงเดือน 7 เดือน 8 ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องรอลุ้นจากการหว่านไถว่าผลผลิตจะเสียหายหรือไม่ ถ้าเป็นความเชื่อทางศาสนาก็เชื่อว่าจะมีผีป่าติดตามส่งพระเวสสันดรเข้าเมือง ถ้าเป็นความเชื่อในสังคมเกษตรก็จะเชื่อว่าเป็นการแห่แหนเพื่อขอฝนและบูชาธรรมชาติ อย่างไรก็ตามนอกจากความเชื่อดังกล่าวแล้วนักประวัติศาสตร์บางท่านได้ให้ข้อสังเกตว่า ประเพณีผีตาโขนนั้นคล้ายกันอย่างยิ่งกับประเพณีความเชื่อเรื่องปู่เยอย่าเยอของเมืองหลวงพระบางซึ่งจัดในเวลาเดียวกันและเป็นประเพณีที่มีรูปแบบคล้ายกันมาก
ผ่านพ้นค้นพบ วิธี แตกต่างทั่วทิศ
โดยชาวหลวงพระบางเชื่อว่าปู่เยอย่าเยอนั้นเป็นข้ารับใช้ขุนบรมแห่งเมืองแถน ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ดูแลทุกสุขของชาวบ้าน ในหลวงพระบางก็จะจัดประเพณีที่คล้ายคลึงกับผีตาโขนนี้เพื่อบูชาปู่เยอย่าเยอ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษคอยคุ้มครองตัวเองครอบครัวและชุมชนให้อยู่ดีมีสุข ทั้งนี้ในโลกทัศน์ของคนแก่เฒ่าที่ด่านซ้ายซึ่งตระหนักว่ามีสายสัมพันธ์กับอาณาจักรล้านช้าง เมืองหลวงพระบางก็จะเชื่อว่าประเพณีผีตาโขนนี้ สืบต่อมาจากประเพณีปู่เยอย่าเยอของบรรพบุรุษในหลวงพระบางเช่นกัน
ผ่านพ้นค้นพบ
ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบไหนอย่างไร
ทั่วทิศ
ข้างหลังหน้ากากของผีตาโขนแห่งเมืองด่านซ้ายนั้น คือประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชาวบ้านในแถบถิ่นเอเชียอาคเนย์
บันทึก
ที่มีฐานความคิดบนความเชื่อของพิธีกรรมโบราณ
ไทยที่ฉันได้ไป
เมื่อเวลาผ่านก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทั้งชื่อรูปแบบและความหมายให้สอดคล้องกับบริบททางสังคมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลง
ส่วนสำหรับผมนั้น ภาพสีสันอันเลือนลางจากประเพณีผีตาโขนนี้ ทำให้ผมกลับชัดเจนในความก้ำกึ่งทางภูมินิเวศของด่านซ้าย เมืองที่ประสานวัฒนธรรมของภาคเหนือและอีสาน ประสานความเป็นไทยและลาว ให้ไอดินไหลมาปะทะกัน ไว้อย่างกลมกล่อมและลงตัว
ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนานย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย คุณเขาสายน้ำรู้เห็นเป็นพยานผ่านการเวลาที่รินไหล ผ่านพ้นค้นพบ วิถี แตกต่างทั่วทิศ ถิ่นทางไกลไกล เปลี่ยนแปลงมุมมองบันทึกตำนานใหม่แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไปเจอมา